อืม เราก็ห้าสิบกว่าแล้ว ยังมองไม่เห็นว่าใครจะมาแทนที่เราได้เลย จะลาพักร้อนสักสองวันยังไม่ได้ ตำแหน่งฝ่ายขายต่างประเทศ ฝ่าย online marketing เรายังต้องให้ทางฝ่ายในประเทศดูแลอยู่ ทั้งทั้งที่องค์กรเราจะขยายได้อีกตั้งเยอะ
ขออนุญาตค่ะ เอ็ม ดี นีขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรเหรอนั่งก่อน
อ๋อนีไม่ไหวแล้วนะคะ เอ็ม ดี จะให้นีรักษาการแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะคะ
ช่วยช่วยกันหน่อยได้ไหมคุณ ผมเองก็มีปัญหากับฝ่ายผลิตอยู่ ฝ่ายผลิตเองก็รักษาคนรุ่นใหม่ไว้ไม่ได้
เอ็ม ดี คะ
มีอะไรเหรอคุณนีออกไปก่อนแล้วกันนะครับเชิญนะเชิญ
เอ็ม ดี คะ แผนการตลาดไม่เป็นไปตามเป้าค่ะ
เอ็ม ดี คะ หนูมีผลงานดีโดดเด่นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำไมค่าตอบแทนอะยังได้นิดเดียว โบนัสที่ได้ก็ไม่พอกับค่าผ่อนคอนโด แล้วความก้าวหน้าของหนูอยู่ไหนคะ
เอ็ม ดี คะ
เอ็ม ดี คะ
จากสภาพปัญหาตามวิดีโอที่ท่านได้รับชม ถ้าท่านได้เรียนวิชานี้จะสามารถป้องกันและแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นได้ครับ